Shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
เอาแล้วก็วันนี้พบกับ TruppeloTwo แล้วนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น Minecraft นะครับแต่เราจะมาเล่นเกม shither dot io นะครับมา ก็จะเป็นเกมคล้ายๆ Agario ที่หลายๆท่านหลายๆคน ที่รู้จักที่เป็นตัววงกลมกินกันนะครับแล้วไอ shither dot io เนี่ยมันก็เป็นคนสร้างเดียวกับ Agar io นะครับ มาแล้วมีคนแนะนำบอกมาว่า ถ้าไม่เขียนชื่อมันจะช่วยลดความแหลกนะครับไหนลองหน่อยโอเคครับมันก็จะคล้ายๆ Agario เลยนะครับแต่ว่า ข้อแตกต่างก็คือมันไม่ได้ตัวเล็กกินตัวใหญ่ได้อย่างเดียวครับตัวตัวใหญ่กินตัวเล็กได้อย่างเดียวครับตัวเล็กก็กินตัวใหญ่ได้เหมือนกันครับก็คือต้องให้หัวตัวใหญ่เนี่ยมาชนกับตัวเราอะ ให้หัวตัวใหญ่มันมาชนกับตัวเราอะแล้วก็เร่งความเร็วด้วยการเร่งความเร็วจะทำให้รถนะครับนี่ไงแบบเนี้ยเนี่ยที่ผมไปชนเขาอะผมก็จะแพ้ โอเคมาเอาใหม่ บุมาแล้วข้าคือหนอนน้อยต้องไม่มี นะ ยุ่งเกี่ยว อืมเฮ้ยนั่นนั่นแหละครับที่เขาเร่งความเร็วครับ เดี๋ยวดูตูดไว้ให้ดีเห็นไหมครับตูดมันจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับถ้าเร่งความเร็ว ผมจะกินตัวนี้อ่ะอยากกินมากเลยอ่ะตัวนี้อ่ะ อุ้ยอุ้ยได้แล้ว เจ้า ได้แล้ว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 โอ้ my god เกือบตายแล้วสิ ได้แล้วนะครับ มูมันเร่งความเร็ว โอ้จะติดโอ้อุ๊อุ๊อุ๊ แต่ก็รอดนะครับ เห็นไหมครับไม่ใช่ว่าตัวใหญ่กินตัวเล็กได้อย่างเดียวนะคะ ขอไม่เร่งความเร็วแล้วกันผมไม่ชอบให้ตัวมันลดนะครับ ยกเว้นจะเป็นจริงๆอ่ะ มา เพลงออนไลน์นะครับเข้าเรียนนี้ได้ เป็นสุดแสนจะน่ารักนะครับ เออ เจ้าเหลืองเจ้าเหลืองมานี่หน่อยไม่ฉันกินซะดีๆไอ้เหลือง ไอ้เหลืองมานี่ไอ้ฉันกิน มาอ้าว no โอ้พระเจ้าจอ ด ผมเกลียดสถานการณ์แบบนี้ที่สุดในสามโลก คือแบบเออผมเห็นพี่แป้งเล่นอ่ะเขาทำแบบนี้ใช้วิธีแบบแต่ต้องให้ตัวยาวๆด้วยนี่ก็ไปวงกลมลง ก็จะออกไม่ได้อ่ะโคตรเกรียนเลยท่านี้อะครับ นี้จะไม่เล่นแบบ ผู้สุภาพเรียบร้อยนะครับ มาปึ๊บเอาตายเลย เพลง อุ้ยเกิดเกิดมาก็มีของกินเลยโอ้พระเจ้าจอร์จ แหลกอ่ะ หลบไม่ทัน มา ตอนนี้บูมบูมอยู่ที่หนึ่งนะครับด้วยคะแนน สองหมื่นสี่พันคะแนนเราก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ล่างล่างซ้ายครับล่างซ้าย ขวาซ้ายเลยนะครับ แต่ผมจะบอกเรื่องนึงนะครับ พรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ถึงวันจันทร์ผมจะไม่ได้อัดคลิปหรือว่า ผมอาจจะได้อัดผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไปชุมพรนะครับ ผมอาจจะอัดก็ได้นะครับ โอ้ my god มันใช้พลังดูแฟต ใช้ว่า ใช้ว่าดูแฟตดูแฟตครับ โอ้โอ้ my god ว้าว แม่ครับพลังดูแฟตมันเป็น โอ้ my god เออเกือบไป พลังดูแฟต นะครับ ตอนนี้คะแนนเราหนึ่งพันกว่าแล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อยเอ้ยตอนนี้เราติดอันดับแล้วครับ เราติดอันดับแล้วครับ ดูที่ขวามือบนนะครับ ไม่มีชื่อครับ แล้วดูขั้นอุ้ยอีกแล้ว นี่แหละของโปรดเฮือ มาปุ๊บ วูบ โอ้นี่ครับพลังดูแฟตนะครับ พลังดูแฟตโอ้โหพระเจ้าจอร์จเลยนะครับ เทพจริงๆขอนับถือเทพเจ้าเดอะแฟตเลยนะครับ นี่เราจะใช้ท่าพี่สบิงเซตกันดู บู อ่าพอพอพอ โอเคนะครับตอนนี้โอ้ถ้าถ้าถ้านี้จริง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 ตอนนี้ผมสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โอเคนะครับสองพันสี่ร้อยสามสิบสามนะครับ เฮ้ยผมยังไม่ติดอันดับครับอันนั้นหลักหมื่น มาสิเจ้าตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่กลัวครับ ดูแค่หัวก็พอครับเกมนี้ ย้ายหัวแต่ถ้าหัวชนตัวเราก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้เขียนไว้เลขแปดกันเลยมา บู อ่าอุ๊ยไม่ให้หรอกนะ นี่ เห็นไหมพลังของอาจารย์ The Flash การเร่งความเร็วแบบถูกวิธีนะครับ ไม่ต้องมีใบขับขี่ด้วย ใบขับขี่อยู่ผมกินไปแล้ว เป็นไส้เดือนน้อยคงก็สีครีมอะสีนั่นอะ เนียนที่ โอ้ หมดแต่พูดไงไม่ได้นู้นเลยเอาโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอ จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอากาลิโอนะครับสำหรับวันนี้นะครับอากาลิโอก็ ไปหาโหลดกันได้ครับชื่อตามนี้เลย S เอ้ยไม่ใช่อากาลิโอสิ slither dot io นะครับ S L I T H E R dot I O นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ หาโหลดได้ตาม Play Store หรือ App Store นะครับหาโหลดได้ทั้งสองอย่างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ข้างหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่าแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ